เคมาต่อเทค2อันต่อ วันนี้เราเจอกับจอห์นโดนะครับเนี่ยซื้อ วันนี้เรามาเจอกับจอห์นโดแล้วผมได้เป็นเชนเลสกาย ที่ใส่ skin Heartbroken เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเพื่อนแย่งไฟ เปิดไฟก่อนนะครับแป๊บเดียว โอเคเสร็จแล้วไปหาปีฮีโร่ดีกว่า เดี๋ยว เวลาไปฮีโร่ก่อน อยู่ไหนวะ ฆาตกรหาย เล่นอะไรเครื่องปั่นไฟ อย่าไปแย่งเครื่องปั่นไฟข้าพเจ้า นี่ จะลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ถ้าคุณกดไลค์กด sub แปลว่าคุณจะเป็นคนที่หล่อขึ้น แน่นอน น้องชายหล่อแน่ ถ้ากด sub skin นี้ แล้วถ้ากดไลค์ด้วยมันจะดีมาก ผมต้องขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้พวกผมมีถึงวันนี้ <coughs> เป็นหวัดเลยก็นั่นแหละ ก็มาทำคลิปให้ทุกคนนี่แหละ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ทำคลิปให้ทุกคนดู ถ้าทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุข นะ โอเคสวัสดี สวัสดีเพื่อนเริ่มตุยไปเยอะแล้วตุย เพื่อนเริ่มตุยไปเยอะแล้ว ไม่รู้ว่า เราจะช่วยพวกเขาได้ไหมตอนนี้ skin Heartbroken ราคา700นะครับ พูดง่ายๆก็คือ skin Heartbroken เป็น700พวกนายมาปาร์ตี้อะไรกันเลย เอาด้วยอีกคนเพื่อน ไปซอยท่าซอยนานเอื้อ เอื้อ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  เอื้อเอื้อเอื้อ ปาร์ตี้เชลเลสกี้เย่ ไปเลยครับพี่น้องไม่อยู่ไหนวะจอดัว จอยขาวใช่อันนี้จอยขาว อ๋ออยู่แล้วอยู่แล้ว เพื่อนดีไหม เพื่อน มันเป็นดักใครอ่ะ โอ้ไปรับทำไมวะ ไปรับให้มันข่มขืนทำไมวะ เดี๋ยวหาจังหวะก่อน จังหวะเข้าไฟ เรียกว่า ไหนไหนมาดีดิ จอโดโด้อะ งด โดนด้วยไปละโดนด้วย วิ่ง วิ่งทุกคนวิ่ง วิ่ง กินหมูปิ้งก่อน อร่อย กินหมูปิ้งมันก็อร่อยเลยหมูปิ้งร้านเจ๊ไฝเนี่ย โคตรอร่อยโคตรนัว ไปไปไป ชึบชึบชึบ เราต้องทำหน้าที่ฮีโร่ในวันไดโอ้ ทำหน้าที่ฮีโร่ให้มันดีที่สุด ก่อนที่ชีวิตจะหาไม่โอ้โห แม่งเพิ่งคิวไปแป๊บเดียวแม่งมาแล้ว ขังกูไปนะ อย่า ไปละวิ่งไปไกลๆที่สุดก่อน โอ้ย โอ้ย ไปเลย มันข่มขืนกูเนี่ยมันข่มขืนกูเนี่ย โอ้ยไฟทางสามกูโดนอยู่ ไปละ กิกิลิกิลิกิชิบะชิบะ โอ้กูแตกโอ้ย ขวาย แตกจนได้ ก็ขอจบคลิปนี้ไปแล้วก็แล้วกัน ด้วยความน่าเสียดาย